สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สสดังชี้สั่งเลิกบิ๊กเมาน์เท่นไม่เกี่ยวโควิดแต่เกิดจากความกลัวแชร์ว่อนคลิปชูสามนิ้วตะโกนด่าตู่หลังนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมายืนยันให้เลิกจัดคอนเสิร์ต Big Mountain Music Festival ณ สนามกอล์ฟดิโอเชียนเขาใหญ่อำเภอปากช่องหลังจากมีการร้องเรียนว่าไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงานทำให้เกิดความแออัดของผู้เข้าชมรวมทั้งผู้เข้าร่วมงานไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยและตะโกนร่วมร้องเพลงตลอดเวลาหลังจากนี้ผู้จัดการแสดงคอนเสิร์ตไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโควิด สิบเก้า ที่เสนอต่อจังหวัดนครราชสีมาต่อมาผู้จัดงานได้ประกาศยกเลิกการจัดคอนเสิร์ต Big Mountain ในคืนนี้ทั้งหมดโดยออกแถลงการณ์และชี้แจงผ่านเพจ Big Mountain Music Festival ต่อเรื่องดังกล่าวนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาไม่ได้กลัวการแพร่กระจายของโควิดหรอกแต่กลัวการแพร่กระจายของความคิดแบบประชาธิปไตยที่จะไปทำลายจิตสำนึกแบบเผด็จการขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีแห่งการเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยในงาน Big Mountain สองพันยี่สิบ เราได้เห็นผู้คนแสดงออกทางการเมืองแต่กลับมีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ข่มขู่คุณแอมมี่ว่าหากไปขึ้นเวทีจะปล่อยข่าวว่ามีคนติดโควิดในขณะที่เราเห็นคนบางกลุ่มรวมตัวทางการเมืองไม่ได้มีมาตรการอะไรรองรับน่าคิดนะครับว่าจริงๆแล้วโควิดมีส่วนในการตัดสินใจยกเลิกงานแค่ไหนทั้งนี้ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอผู้ร่วมงาน Big Mountain ร่วมชูสามนิ้วและตะโกนด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างต่อเนื่องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ